ว่าปลือจูนี่มึงโตจังโตปลือกูอาบน้ำในห้องน้ำนี่ปอดเช็ดเออ ฮะ เออเว้ยพ่นลาวเลยกับแม่เออเออเออแม่หลับแม่หลับไหวเออ เออวันแม่เลยนะเออถูกมาแม่ไม่ได้หลับอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนี่เพิ่งออกมาเลยเดี๋ยวใจ เออเออให้มึงเจริญรุ่งเรืองเลยลูกเออดีเลยเลยได้คิดถึงแม่ถึงไรมั่งเอออย่าให้แม่กตัญญูต่อมึงอย่างเดียวให้มึงกตัญญูต่อแม่มั่งปันนี้เลยเออ เออ ถ้าหลักแม่มึงนะเอ้นี่มึงแม่เลี้ยงให้ฟังลูกนะไอโอวาทวันแม่ถ้ามึงหลักแม่มึงกตัญญูต่อแม่ มึงต้อง อย่ายืมเบี้ยแม่ เข้าใจไหมลูก เออมันจะทำให้แม่เป็นทุกข์และแม่จะเครียดมากเพราะฉะนั้นอย่าโทรมายืมเบี้ยแม่ มึงเข้าใจไหมที่แม่เลี้ยง เพราะว่า แม่สามารถบล็อกมึงได้นะ มัน คือรู้เลยว่าบัญชีมึงส่งอยู่ในข้อความอยู่แล้วแม่ในยูแม่ไปหาปุ่มบล็อกพอบเลียวแม่สามารถบล็อกมึงได้นะลูกเออแต่ความเป็นแม่เป็นลูกยังเหมือนเดิมแต่ว่า ความสัมพันธ์ทางโซเชียลนี่เราตัดขาดกันได้นะแม่บล็อกมึงขาดได้นะเออ อืมนั่นแหละเออให้เจริญเออให้เจริญรุ่งเรืองลูกว่างแม่ไว้พนันเลยนะอืม เออมึงอย่าถึงอีกเรื่องมึงอย่ามาแล่งโผล่กับแม่วันนี้วันเดียวนะวันนี้แม่คนลุกคนพองตั้งแต่ถ่ายดอนยันถึงล่างหัวเลยมึงแล่งโผล่เกิน <laughs> แม่พิษปกติแม่เซี่ยวลั่งหวาบหวาบหวาบ มึงแล่งให้ถูกวันเลยลูกไม่จ่ายปอผ่อนห้าสี่สามสองข่าวตีสิบสองของวันที่สิบสาม <laughs> มึงวาดกูลาวกูตกใจเลยกูตกูปรับอารมณ์ไม่ทันพอวันที่สิบสองมึงแรงดีกับกูกูปรับตัวไม่ทันบอกข่าวสิบสามคือมึงวาดมึงเที่ยงกูลาวมึงเดือกูลาวมึงเข้าใจไหมจูนี่อืมไปตลกไปจ่ายชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนะอืมเออแม่ก็ไปยืมแม่เท้าไม่ได้มึงกันถึงเออก็มึงอย่ามายืมแม่ซ้ำโซนล่ะเดี๋ยวมันจะผ่านนักกันไปเลยลูกนะเออให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองลูกอืม